พวกเราอบจ.ศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน
ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมค้ำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
พวกเราอบจ.ศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน
ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมค้ำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
รวมพลังสร้างสรรค์
กิจกรรมวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมปลูก ป่าขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษในส่วนของกิจกรรมก็คือรวมใจไทยปลูกต้นไม้เพื่อแผ่นดินสืบสานสู่100 ล้านต้นนะครับ ซึ่ง กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับกำหนดให้วันวิสาขบูชานะครับเป็นวันต้นไม้นะครับ โดยหน่วยงานในสังกัดกรมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ร่วมกันในการปลูกต้นไม้ให้ถึง100 ล้านต้นนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษได้จัดกิจกรรมนี้มาเป็นประจำทุกปี ปีนี้เราจัดกิจกรรมในวันที่ 18 พฤษภาคมนะครับเรากำหนดพื้นที่ในการปลูกก็คือพื้นที่สวนสาธารณะโนนหนองกว้างนะครับซึ่งเป็นพื้นที่สวนป่าขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ ปีนี้นะครับเราได้รับความร่วมมือจากส่วนราชการในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพนักงานต่างๆนะครับร่วมมาในการปลูกต้นไม้ เราพยายามที่จะปรับปรุงในส่วนของต้นไม้ที่มีอยู่ให้ มีความสวยงามแล้วก็เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับป่าชุมชนของเรานะครับ ในส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษในโนนหนองกว้างเองแล้วนะครับ เราก็มีในส่วนของตัวปราสาทจำลองนะครับ ซึ่งเราจำลองปราสาทไว้ในพื้นที่จำนวน 8 ปราสาทนะครับ แล้วก็มีความร่มเย็นมีสวนสาธารณะมีที่พักผ่อนหย่อนใจมากมายนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับใครที่อยู่ในส่วนของบริเวณตำบล น้ำคำเทศบาลตำบลน้ำคำนะครับ หรือใกล้เคียงนะครับพื้นที่แห่งนี้เป็นแหล่งพักผ่อนของอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นกิจกรรมดีๆของหน่วยงานของเราอีกวันหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นกิจกรรมวันต้นไม้ประจำปีของชาติ ในปีงบประมาณ 2565 สำหรับปีนี้เราได้เชิญชวนบุคลากรในสังกัดของเรานะคะมาร่วมกิจกรรมในการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติที่เรามีอยู่นะคะแล้วก็มาเติมเต็มสิ่งดีๆที่จะเกิดให้ ในสวนสาธารณะของเรานะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะก็เนื่องจากว่ากรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะคะ ได้รับแจ้งจากกระทรวงมหาดไทย ซึ่งได้มีมติของคณะรัฐมนตรี ได้อนุมัติให้วันวิสาขบูชาของทุกๆปี เป็นวันต้นไม้ประจำปีของชาติ ซึ่งทางอบจ.ศรีสะเกษเราได้กำหนดจัดเป็นประจำทุกๆปีสำหรับปีนี้ทางหน่วยงานของเราได้กำหนดจัดในวันนี้ก็คือวันที่ 18 พฤษภาคม 2565 นะคะ ได้เชิญชวน บุคลากรในทุกส่วนราชการค่ะมาร่วมกิจกรรมได้ทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็ได้ มี บำเพ็ญประโยชน์ในสถานที่ของเรานะคะ เพื่อ อนุรักษ์หวงแหนเหมือนที่ได้นำเรียนในเบื้องต้นนะคะ ดังนั้นเพื่อเป็นการเพิ่มจิตสำนึกของบุคลากรหรือให้กับประชาชนทั่วไปที่ใช้พื้นที่ของเรานะคะได้ร่วมกันอนุรักษ์ได้มองเห็นว่าต้นไม้ในทุกๆต้นเราควรจะทำนุบำรุงเพื่อให้มีป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เราก็ถึงได้จัดกิจกรรมดีๆขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะเข้ามาเยี่ยมชม พื้นที่สวนสาธารณะแห่งนี้ของหน่วยงานของเรานะคะซึ่งอยู่ตำบลน้ำคำไม่ไกลจากอำเภอเมืองของเราค่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะซึ่งบรรยากาศทุกอย่างเนี่ย เป็นบรรยากาศธรรมชาติที่สวยสดงดงามนะคะสามารถพาพี่น้องหรือลูกหลานเข้ามาเที่ยวชมได้เราเปิดให้เข้ามาได้ทุกเวลาเลยนะคะค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
สร้างสังคมมีสุขยืนนานการค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษาวัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กันน้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียวคือศรีสะเกษพวกเราอบจ.ศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนาน การค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษา วัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กัน น้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียว คือศรีสะเกษ พวกเราอบจ.ศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน พวกเราอบจ.ศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุขของชาวประชา ด้วยพลังศรัทธาคุณงามความดีจะเบ่งบาน
ปีนี้นะครับเราปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันต้นไม้แห่งชาตินะครับ ก็คือวันวิสาขบูชา เราเลื่อนมาปลูกวันที่ 18 นะครับ เนื่องจากวันวิสาขบูชาตรงกับวันหยุดของพวกเราพอดีนะครับ ปีที่ผ่านมาเราจัดกิจกรรมไปครั้งหนึ่งนะครับ แต่ปีที่ผ่านมาเราจัดในส่วนของการปลูกป่า แต่ปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ 100 ล้านต้น เราปลูกอยู่ที่หลังสำนักงานนะครับ สวนสาธารณะแห่งนี้นะครับเป็นสวนสาธารณะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ คนที่เคยอยู่อบจ.เดิมๆก็จะรู้ว่าความเป็นมาเป็นไปยังไง แต่น้องๆมาใหม่ก็จะไม่รู้นะครับว่าเดิมทีตรงนี้เป็นอะไร เดิมทีตรงนี้เป็นสวนสัตว์นะครับ แล้วเราก็ได้งบประมาณมาช่วงหนึ่งนะครับ ตอนนั้น ได้งบประมาณมาจากน่าจะเป็นท่องเที่ยวนะครับ ได้มา 5 ล้านนะครับ ได้ถนนคอนกรีต รอบบริเวณแล้วก็ปราสาทจำลองนะครับ ปราสาทจำลองเนี่ยตอนที่ทำเนี่ย คือทุกคนก็ไม่เห็นนะครับว่าปราสาทพระวิหารมันเป็นยังไงนะครับ คนทำก็ไปแบบง่มสาวกันนะครับ ตัวแรกกับตัวหลังเนี่ยเราจะเห็นว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงนะครับตัวแรกเนี่ยมันจะดูว่าความอลังการความขลังจะดีกว่าแต่ตัวที่หลังเนี่ยมันก็พอที่จะดูได้ว่าเป็นปราสาทพระวิหาร แต่เราพยายามที่จะก๊อปปี้แล้วก็ทำให้ขนาดมันได้สัดส่วนเท่ากับตัวที่มีอยู่โดยลดขนาดสัดส่วนให้เป็นเท่าๆกัน จำลองปราสาทมาอยู่ตรงนี้นะครับ หลายปราสาทนะครับ ตอนที่ผมเข้ามาดูการ ผมกับหัวหน้ากงนะครับก็ยังไม่รู้เลยว่าปราสาทตัวไหนเป็นอะไรเด้าบ่ถึงนะครับ <laughs> เด้าบ่ถึงหัวหน้ากงเดี๋ยวสมมติว่าเปิดเบิ่งว่ามันเป็นอย่างเพิ่น มันคล้ายๆกันหมดทุกตัวนะครับ สวนป่าแห่งนี้นะครับมีพื้นที่ค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็เป็นพื้นที่แหล่งอาหารของชุมชนนะครับวันนี้พวกเรานะครับโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษ โดยเฉพาะท่านนายกนะครับได้ให้ความสำคัญอนุมัติงบประมาณในส่วนของการจัดทำโครงการในวันนี้ เราอาจจะไม่เห็นผลปี2ปีนะครับ5ปีข้างหน้าพอตุ๊กตาเกษียณหัวหน้าบัวเกษียณเนี่ย มันถึงจะค่อยๆเห็นผลขึ้นมานะครับสวนป่าแห่งนี้ไม่ได้ปลูกวัน2วันนะครับ ต้นไม้ขนาดนี้นี่มันเป็นกี่ร้อยปีก็ไม่รู้ที่ขึ้นมาเป็นสวนป่าขนาดนี้นะครับตอนเด็กๆเนี่ย ผมพาลูกชายตัวเล็กๆนะครับมาเล่นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เข้ามานะครับ มันเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามนะครับก็พยายามที่จะปรับปรุงนะครับเราทำเพื่อคนข้างหน้านะครับก็ขอบพระคุณพวกเราทุกคนนะครับร่วมไม้ร่วมมือ เป็นส่วนหนึ่งร่วมกันนะครับ กิจกรรมของอบจ.จะเดินได้ก็พวกเราทุกคนร่วมมือกันนะครับ ขอบพระคุณพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ
พวกเรานั้นมีอยู่สีเดียวคือศรีสะเกษ พวกเราอบจ.ศรีสะเกษ ยึดมั่นพันธกิจสัญญา สุขของเราคือสุข
เรามาเห็นเรื่องของอันซีน นะครับในศรีสะเกษก็คือเรื่องของ ทางควายเดิน ท่านรองนายกท่านบอกว่ามีควายประมาณ9 โมงจะมีควายจากชาวบ้านมา ประมาณ100 กว่าตัวนะครับ ผ่าเข้าในป่าของเรามาเห็นลิง ผมคิดว่าน่าจะเป็นลิงแสมลิงแสมใช่ไหมเป็นสัตว์สงวนด้วยนะครับ เรามาเห็นป่า เห็นน้ำครบถ้วนเลยวันนี้ นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ล้นเกล้ารัชกาลที่9กับ แม่พันปีหลวงของพวกเรา สมเด็จพระบรมราชินีนาถให้ความสำคัญเรื่องน้ำเรื่องป่า นะครับเพราะเดี๋ยวนี้โลกเราร้อน เพื่อนผมที่มาจากแคนาดา 2-3 เดือนก่อนเขาหนีหนาวมาจากแคนาดา บอกว่าที่โน่นเนี่ยมันประหลาดโลกเราเปลี่ยนบรรยากาศ atmosphere เนี่ยมัน change นะครับ องศาของความหนาวนี่บอกว่า minus 40 degrees ลบ 40 องศา ในขณะที่นั่งเครื่องจากแคนาดาไปโอไฮโอใช้เวลา 6 ชั่วโมงด้วยเครื่องบินเนี่ยตอนนั้นเกิดไฟป่า เดี๋ยวนี้ที่รัสเซียก็มีปัญหาเรื่องนอกจากทะเลาะกับเพื่อนบ้าน ไฟป่าที่รัสเซียเกิดผมก็ไปมาแล้วนะที่รัสเซีย นะครับเดี๋ยวโลกมันเปลี่ยนปกติจะมีแต่ความหนาวความเย็นเพราะนั้นเขาจึงให้ความสำคัญให้เราให้ความสำคัญกับการปลูกป่าเพื่อสร้างความชุ่มฉ่ำให้กับโลกนะครับเพราะนั้นวันนี้เราได้มาทำอะไรในลักษณะที่ สนองตอบตัวต่อนโยบายของรัฐบาล ของรัชกาลรัชกาลที่ 9 และก็เพื่อ พี่น้องชาวศรีสะเกษของเราเองให้มีปอดของเมือง ท่านสังเกตผมไปวัดมหาพุทธารามไปวัดหลายวัดไปกราบเดี๋ยวนี้มีแต่สร้างสร้างสร้างเสนาสนะอาคารกุฏิวิหาร ป่าต้นไม้หมดแล้ว ที่บ้านเราก็เหมือนกันลองหน่อยที่วัดป่าใหญ่ใช่ไหมถ้าไปดูเดี๋ยวนี้ก็เหลือแต่อาคารแล้วเพราะฉะนั้น ต่อไปถ้าลูกหลานเราที่จะเห็นจะศึกษาสตอรี่อะไรต่างๆตำนานความเป็นมานะครับก็จะได้มาดูที่ป่าตรงนี้ ผมก็อยากให้ท่านหัวหน้าสำนักปลัดฝ่ายท่องเที่ยวนี่จัดกิจกรรมอย่างนี้อย่างต่อเนื่องนะครับจัดต่อเนื่องมีกิจกรรมวันสำคัญวันเกิด วันอะไรของบุคคลสำคัญหรือวันพระราชสมภพอะไรนี่จัดพวกเรามานะครับเราก็จะได้มารักษาป่าตรงนี้ให้ไปสู่เจเนเรชันต่อไปลูกหลานเราให้ได้มี บรรยากาศให้มีอากาศหายใจที่ดีหลบร้อนหลบเย็นมันเป็นเขาเรียกรมณียสถานท่านเวลาเครียดอยู่ในเมืองเครียดอยู่กับสังคมเมืองมาป่าอย่างเงี้ย เราก็จะรู้สึกว่านะครับสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะใช้ธรรมชาติบำบัดนะครับก็จะทำให้เรา ผ่อนคลายแล้วก็แก้ไขปัญหาอะไรต่างๆในชีวิตประจำวันที่มันเกิดกับเราได้ ผ่านพ้นไปด้วยดีในเรื่องของโควิดในเรื่องของเศรษฐกิจคนยากจนเยอะเลยตอนนี้นะครับมาหาเห็ดที่นี่กินก็ได้บอกเขาก็ขอฝาก พวกเราถ้าลงเฟซลงไลน์ก็ใส่เข้าไปให้เป็นแหล่งอาหารแล้วก็เวลาให้อาหารลิงก็อย่าได้ขอความกรุณาอย่าไปวางในพื้นที่ของปราสาทนะครับเพราะว่าเวลามาดูมาอะไรก็ไม่สวยงามนะครับไม่วางตามโคนต้นไม้ต้นอะไรไปครับก็ นะครับยินดีให้ความร่วมมือกับทุกท่าน ท่านนายกท่านพูดคำหนึ่งว่าผมมาฝากเนื้อฝากตัวที่กับท่านมาทำงานที่ศรีสะเกษท่านก็บอกว่ามีอะไรดีให้ช่วยกันทำคำเดียวแค่นั้นนะครับอะไรที่ท่านบอกว่าดีที่พวกท่านทำอันนี้ผมก็ยินดีที่จะมาร่วมนะครับเพียงแต่บางวันอาจจะติดภารกิจเยอะหน่อย ท่านปลัดท่านไปราชการแฟ้มก็ต้องไหลเข้ามาวันนี้ท่านศึกษาท่านก็บอกว่า บ่ายๆนี่แฟ้มจะเยอะนะเรื่องประเมินคุณครู นะครับก็ต้องรีบกลับเข้าไปเสร็จจากภาระนี้ก็จะขออนุญาตกลับที่ตั้งไปที่สำนักงานก่อนท่านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
พวกเราอบจ.ศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน
ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมค้ำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
รวมพลังสร้างสรรค์สร้างสังคมมีสุขยืนนานการค้าชายแดนเบิกบานมีมาตรฐานเรื่องการศึกษาวัฒนธรรมเชิดชูความรักรอยยิ้มเรามอบให้กันน้ำใจเรามีแบ่งปันเพราะพวกเรานั้นมีอยู่สีเดียว